ถ้าสีน้ำเงินไม่ออกสีมันก็เพี้ยนเนี่ย
ถ้าฉาย
อันนี้อันนี้มันออก
ถ้าฉายตัวใหญ่มันจะชัดไหมนี่
ฉายได้สายฉายจอใหญ่นนได้น่ะ
อืม เออสวยเลยอ่ะ
Panasonic วี เอ็กซ์ สี่สองศูนย์ นะครับแสง สี่พันห้าร้อย ชมรีวิวกันยาวๆ ตั้งกล้องก่อนนะ ฉายย่อภาพลงเกินฉายอยู่ไกล ย่อภาพลงพิกเซลมันก็ไม่ย่อตาม มันทำให้ดูแบบนี้
ชัดเลยอ่ะ
ใช้ได้ สายแพรมันสกปรกมือเราสกปรกไปจับไอ้สายแพร
อืม
ไปจับหม้อนึ่งมา
อ๋อ
ทีนี้ สายแพรเปื้อน เออลงออกไปทีนึกว่ามันจะเสีย
อันนี้ก็ส่งมาให้ส่งมา
อันนี้ ไม่ใช่ งานทำขาย
อ๋อ
อ๋อข้างหมอต้มอึ้งไว้นะไปใส่ละคน
อึ่งกับบ่มี
ฝุ่นนี่คูไหมเรา
เดี๋ยวกิจการเอง
ซื้อมาเด็กผมจ้างไหลเลยไหมโลกถึง
นี่น่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปล่ามาให้
ก็อยู่นั่นปะ
อยู่บ้าน
ไปเมืองลังมาแล้ว เห็นบอกว่าไปเอาไก่อยู่เมืองลังเอาไก่ชน เมาตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าจนถึง จนป่านนี้ยังไม่หายเมาเลยนะ ไม่รู้ใครใจดีไป ซื้อเหล้าให้กินนักหนา
ก็กินได้ทุกคนนะ
กินก็ควักกระเป๋าเองก็ไม่ว่าไปอย่างนะ